เช้านี้ก็จะออกมาดันดินเหมือนเดิมครับลอกดินที่วัดเหมือนเดิม แต่ดูดิสภาพจะจะวิ่งได้ไหม น้ำยังมีเลยครับ เมื่อกี้ลากรถลงไปก็เละตุ้มเปะ ฝนตกเมื่อวาน ตอนเย็น รอยรถไถไปก็เละเทะตุ้มเปะนะ ไม่รู้จะจะนี่ได้ไหม คอยดูกันคอยดูกัน เออแค่เดินก็เละนะครับไม่รู้รถจะลงได้รถดำมาเดจะลงได้ไหม แต่แมคโครก็เดินได้สะดวก ลอกง่าย มันจะลำบากที่รถดำกับรถ รถไถเรานี่แหละ เช้ามาอะไรต้นไม้อะไรที่เกะกะแล้วก็เอาออก ก็เสียดายจะเอาไปปลูกใหม่ก็มีต้นลำดวนกับต้น ตะเคียนทองนะครับ พอลอกแล้วก็ดูสวยงามนะครับ ฝนตกดินเละ ลอกกองไว้ แล้วก็กลายเป็นที่ ตากข้าวชาวบ้านได้ด้วย เขาออกไม่เยอะครับ เราออกไม่ลึก ประมาณ เกือบคืบ เนาะ ไม่ถึงคืบหรอก เอาแค่ให้มันสม่ำเสมอแต่ก็โอเค ก็สวยงามดี แต่รถเราจะวิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยรอย ติดลม รอยติดลมรอยติดลม ไม่ทำช่วงนี้ก็ไม่มีเวลานะครับเพราะว่า งานวัดเราก็ปลีกตัวมาให้เนาะ เพราะส่วนส่วนมากจะเป็นงานพวกรับเหมาก่อสร้างไง ไปขุดตอหม้อให้เขาขุดท่อระบายน้ำ วางเสาฟุตติ้งอะไรพวกนี้ ตอนนี้คือ ว่างไม่ได้ว่างต้องมาทำที่วัด ร่วมด้วยช่วยกันด้วยแหละ ได้แค่ค่าน้ำมันก็พอครับ นอกนั้นก็เจ้าของรถเขาก็ใจดี ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ก็ทำงานอยู่ที่วัดหลวงเตา บ้านที่เจริญตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับผม สวัสดีครับ